ดวงชะตาราศีกันย์ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมีนาคม ในช่วงนี้ดวงชะตาท่านจะปรับเปลี่ยนแบบรวดเร็ว บางเรื่องบางสิ่งนั้นจะเหนือความคาดหมายเหนือการคาดเดา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบที่ท่านตั้งตัวไม่ทัน บางเรื่องก็จะมีให้ท่านนั้นต้องระมัดระวัง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องที่ดี จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะสบายอกสบายใจ ถึงแม้ว่าท่านจะพบเจอกับปัญหาบ้าง แต่ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเรียกได้ว่าส่งท้ายเดือนมีนาคม จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังกันเป็นประจำและเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังกันเป็นครั้งแรกสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นศาสตร์ความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันในคลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงส่งท้ายเดือนมีนาคมซึ่งถือว่าในภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องราวที่เข้ามาในดวงชะตาของท่านนั้นแบบปุ๊บปั๊บฉับไว บางเรื่องบางสิ่งนั้นไม่คิดว่าจะมาถึงเร็วก็จะเกิดขึ้นเร็วหรือในบางเรื่องนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังจะต้องเอ๊ะกันไว้บ้างชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้แต่ภาพรวมถือว่ายังไปได้ดีหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะได้รับแรงบุญเก่า การที่ท่านใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้นค่อนข้างที่จะราบรื่นในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน ซึ่งในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีกันตัวท่านนั้นจะค่อนข้างโล่งอกสบายอกสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ท่านพบเจอ ปัญหาเหล่านั้นจะเบาทุเลาลงหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะสามารถแก้ไขกับปัญหาที่ท่านพบเจอได้ และสำหรับชาวราศีกันที่ตัวท่านนั้นจะได้พบเจอกับเรื่องราวเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับไวในส่วนที่ดีนั้นชาวราศีกันมีโอกาสที่ตัวท่านจะได้รับโอกาสพิเศษโอกาสทอง ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นตัวแทนของหน่วยงานขององค์กรไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานการเล่าเรียนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านรวมไปถึงตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสพิเศษจากคนรอบตัวท่าน ก็ถือว่าตัวท่านจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก ก็ขอให้ตัวท่านนั้นอย่าได้ปฏิเสธอย่าได้ปัดโอกาสนั้นเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอน และชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไป สินค้าสิ่งของหรือแม้แต่สถานที่ที่ท่านปล่อยเช่าปล่อยเซ้งมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ปิดดีลปิดจ็อบได้ไวกว่าที่ท่านคาดคิดมีโอกาสที่จะมีกลุ่มคนบุคคลเข้ามาสนใจมีการตั้งโต๊ะเจรจาต่อรองจนนำพาให้ท่านนั้นสามารถปิดดีลได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านนั้นเตรียมตัววางแผนให้ดีมีโอกาสที่บางเรื่องบางสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแบบที่ท่านนั้นไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวและในส่วนที่ท่านจะต้องระมัดระวังนั้นก็จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเช่นกันชาวราศีกันก็ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องเงินให้ดีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับการเงินแบบกระทันหันหรือแม้แต่จะมีเหตุการณ์ที่ท่านนั้นต้องหยิบต้องจับต้องจ่ายแบบกระทันหันเกิดขึ้นจากข้าวของเครื่องใช้เกิดขึ้นจากตัวท่านเองหรือแม้แต่เกิดขึ้นจากสมาชิกคนในครอบครัวภาพรวมก็ขอให้ท่านวางแผนการเงินของท่านในช่วงนี้เอาไว้ให้ดี สำหรับการงานของชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นงานต่างๆที่ท่านลงมือทำนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะมีคิวงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานของตัวท่านเอง หรือแม้แต่งานจ้างวานให้ท่านนั้นไปช่วยงานรับจ็อบพิเศษต่างๆล้วนแล้วแต่จะกลับกลายมาเป็นรายได้เข้ามาหาท่านในช่วงถัดจากนี้ไปและชาวราศีกันท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงทดลองงานการฝึกงาน ต่อแต่นี้ท่านจะผ่านโปรผ่านขั้นตอนการทดลองงานได้บรรจุได้ปรับเป็นพนักงานประจำมีโอกาสมีเกณฑ์เกิดขึ้นแบบที่ท่านนั้นไม่ได้ตั้งเนื้อเตรียมตัวมีโอกาสจะเกิดขึ้นไวกว่าที่ท่านคิดชาวราศีกันในตอนนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะลงตัวไม่ว่าตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆที่เรียงรายทยอยเข้ามาส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนท่านหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับโอกาสดีๆก็ถือว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านได้ และชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีโอกาสมีเกณฑ์ที่หน้างานของท่านนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแบบกระทันหันจากที่ท่านนั้นเคยนั่งโต๊ะทำงานในที่ที่ประจำอาจจะมีแนวโน้มมีเกณฑ์เปลี่ยนตัวท่านนั้นอาจจะได้โยกได้ย้ายปรับเปลี่ยนสถานที่ปรับเปลี่ยนงานหรือแม้แต่ปรับเปลี่ยนหน้างานในบางท่านนั้นอาจจะชีพจรลงเท้ามีการเดินทางไกลไปพบปะลูกค้าไปพบกับธุระต่างๆมีการออกเดินทางที่บ่อยกว่าปกติก็มีโอกาสมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ก็ขอให้ท่านเตรียมตัวมีโอกาสที่บางเรื่องบางสิ่งที่ท่านไม่เคยทำท่านจะได้ทำท่านจะได้สัมผัสก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกเป็นการที่ท่านนั้นจะได้บททดสอบที่ดีหรือแม้แต่ความท้าทายใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นประสบการณ์ที่นำพาให้ชาวราศีกันนั้น ประสบความสำเร็จในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการปรับเปลี่ยนในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน สำหรับการเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนดูเหมือนว่าก็จะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเช่นกันในส่วนของรายได้ชาวราศีกันก็มีโอกาสที่ท่านนั้นจะมองเห็นช่องทางลู่ทางการทำเงินทำทองการสร้างอาชีพใหม่ๆได้ก่อนใครเพื่อนมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะมองเห็นก่อนที่คนอื่นจะมองเห็นเรียกได้ว่าตัวท่านจะเป็นผู้บุกเบิกหากเป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกตัวท่านนั้นจะได้หยิบได้จับทำก่อนคนอื่นไวกว่าคนอื่นก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านจะเป็นผู้บุกเบิกงานใหม่ๆอาชีพใหม่ๆได้เช่นกันทำให้ท่านนั้นได้เงินได้ทองก่อนใครเพื่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้น และชาวราศีกันมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้ปิดจ็อบเกี่ยวกับการขายสินค้าสินทรัพย์บางสิ่งบางอย่างทำให้ท่านนั้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาใช้จ่ายภายในครอบครัวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เกี่ยวกับการเงินที่จะเกิดขึ้น และสำหรับรายจ่ายที่ชาวราศีกันต้องระมัดระวังให้ดีท่านต้องเอ๊ะไว้บ้างชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไปมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่ท่านนั้นคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าเขาเหล่านั้นจะเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านในเรื่องเงินเงินทองทองก็ขอให้ท่านพิจารณาให้ดีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์ในลักษณะนี้ และชาวราศีกันตัวท่านยังคงต้องระมัดระวังมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำเกิดชำรุดเกิดเสียหายก็มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยในการซ่อมแซมหรือซื้อเพิ่มเติมเข้ามารวมไปถึงสิ่งที่ท่านอย่าได้ประมาทชาวราศีกันมีโอกาสที่ท่านจะเสียเงินเสียทองจากสัตว์เลี้ยงจากบริวารได้เช่นกันหากจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของท่านนั้นเข้าไปสร้างความวุ่นวายในชุมชนไปสร้างความเสียหายให้กับชุมชนจนนำพาให้ตัวท่านนั้นต้องรับผิดชอบมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เกิดขึ้นหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของท่านนั้นอาจจะไม่สบายอาจจะป่วยจนทำให้ท่านนั้นมีค่ารักษาพยาบาลในส่วนนี้เกิดขึ้นก็ขอให้ชาวราศีกันวางแผนการเงินของท่านให้ดีในช่วงถัดจากนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมจะมีค่าใช้จ่ายทั้งรายได้รายรับหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่ท่านหยิบจ่ายใช้สอยออกไป จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันก็ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายของท่านหรือแม้แต่ตัวท่านควรที่จะวางแผนการเงินการทองของท่านให้ดีในช่วงนี้ สำหรับเรื่องสุขภาพของชาวราศีกันในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมชาวราศีกันขอให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องการพักผ่อนให้ดีตัวท่านในตอนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับการงานมากเป็นพิเศษหรือตัวท่านมีอะไรให้โฟกัสจนทำให้ท่านนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีวางแผนตารางเวลาของท่านให้ดี ควรจะมีช่วงเวลาที่ท่านพักผ่อนรีแลกซ์บ้าง ขอให้ท่านระมัดระวังการที่ท่านหักโหมหรือมุ่งโฟกัสอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปอาจจะทำให้ท่านนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอก็ขอให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีอาการล้มป่วยเจ็บป่วยได้ ในตอนนี้ชาวราศีกันย์ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องพักผ่อนเอาไว้ให้ดี และสำหรับด้านความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนั้น ชาวราศีกันย์ในตอนนี้ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะใช้คำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยอาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งที่เป็นปัญหาอาจจะทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจก็ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะใช้คำพูดแรงๆกริยาท่าทางที่ไม่ดีไม่สุภาพกับคนรัก จนทำให้เกิดปัญหากันได้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังควรจะใจเย็นเข้าไว้มีอะไรก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องกริยาท่าทางให้ดีก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้หากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ฝังใจของคนรักของท่านหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะรู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดในภายหลังก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้มีอะไรก็ขอให้ใจเย็นเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวราศีกันย์อย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนมีนาคมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดีถึงแม้ว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งให้ท่านนั้นต้องระมัดระวังบ้างก็ตาม แต่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวราศีกันย์อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ